สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่9นะครับสิงหาคม 2566 นะครับผมเป็นแนวทางของวันพุธนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับวันพุธนะครับฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ สำหรับนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนะครับของเรามาแค่ในวิ่ง1นะครับพี่ๆขาดตัวประกบคู่นะครับในงวดที่แล้วขาดในตัวประกบคู่ก็คือขาดเลข7กับเลข3นะครับในงวดที่แล้ว ผมให้วิ่ง1รูด8นะครับ8นี่ไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนตัวประกบคู่นะครับผมก็ให้4 5เนาะเขาออก5 3 3 5นะครับถ้าเกิดเป็นเลขล่างชุด6ตัวนะครับ5 3 7 1นะครับเลขล่างชุด4ตัวนะครับเลขบน1 3 5แล้วก็2ตัวบน3 5นะครับพี่ๆเราให้4 5เนาะเขาออก3 5นะครับผิดแต้มเดียวนะครับ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับให้1กับ8เขาออก7 1นะครับผมเนาะเนี่ยอันนี้ก็1 9 1เนี่ยผมชอบนะครับในงวดที่แล้วเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะเราไม่มีตัวประกบคู่นะครับมาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับในเลขล่างชุด4ตัวนะครับผม เลขตารางของเรา1มานะครับ5มาแค่1 1กับ5นะครับในงวดที่แล้วเนาะหลุด4นะครับผมเพราะว่าเลขเข้ามาเป็นคู่นะครับ5 5มาคู่แล้วก็3มาคู่นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกในงวดที่แล้วนะครับผม ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ เลขตารางนะครับของผมในงวดนี้ผมได้ไปที่เลข4เลข0เลข1เลข5เลข3นะครับแล้วก็ เลข9นะครับผม มี1มี3มี4มี5มี0มี9นะครับ ส่วนในตัวประกบคู่นะครับผมก็จะมีในที่51 50 09 43 45 31นะครับผม สำหรับเลขเด่นตารางที่ผมจับตัวประกบคู่นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้จับวินในเลขตารางได้นะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่51 45 แล้วก็ 09 นะครับ 514509 นะครับผม 3 ตัวนะครับ เลขชุด 3 ตัวผมได้นะครับพี่ๆ ก็จะเป็นในที่ 5 นะครับ 09 นะครับผม 451 นะครับ 445 นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเด่นที่ชอบสุดก็จะเป็นในที่นี่เลยนะครับสำหรับเลข3ตัวนะครับผม ส่วนเลขตารางนะครับในงวดนี้ ผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเด่น4แล้วก็ เด่น5นะครับเด่น4กับเด่น5นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ4กับ5นะครับ4กับ5สายวิ่งสายลูด ผมให้วิ่งไปที่เลข5นะครับลูดไปที่เลข4นะครับผม วิ่ง5ลูด4นะครับ นี่เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เลขชุด4ตัวนะครับมีพี่ๆขอมาเนาะในกลุ่มนะครับ เลขชุด4ตัว ชุด4ตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ เลข0นะครับผมก็จะเป็นในที่0 4 5 1นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับถ้าชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้เนาะช่วงเย็นนะครับ สองทุ่มยี่สิบ นะครับ20กว่าๆเนาะเราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าแนวทางงวดนี้นะครับจะมาในตัวเน้นตัวเจาะหรือว่ามาในตัววิ่งตัวรูดนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ